ขอบคุณครับ Thank you. Oh my god.
Thank you thank you โอเค
Thank you Maxi.
thank you โอเคครับพอแล้วพอแล้ว
มันบอกคนนี้อะไรโง่หรือเปล่า ซื้อมาไม่เอาอะไรเลย
สี่พันครับ
ถ้าเบรก
เบรกห้าแสนครับ
เช่ปิดปิดแล้ว
ทำไมอ่ะ
คลิปสามสี่ไม่มี ผู้ที่ปรึกษา
เอา
เออว่ะเออว่ะไม่มีว่ะ
เอาแล้วพี่
ที่เกียจพิมพ์ไม่ใช่มันไม่หมด
กูบอกให้มันสั่งเป็นสีอย่างนี้
มึงก็บอกกูสิว่ามันก็ทำอย่างนี้ได้
แต่ดิสหลังจริงๆอะมันมาเป็นสีเหลืองข้างๆจำได้ไหมพ่อไม่ชอบ
ก็เลยต้องทำเป็นดำ
พ่อก็เลยสั่งเป็นดำมาอีกคู่
โอ้
โอเค
เขาถามกันชน
เรื่องไปอยู่อยู่
เขาถามกันชน
จำไว้นะไว้รอบินสุดท้ายที่เขาส่งมาให้ของมึงไม่ต้องพูดอะไร
มาเหรอ โอนแล้ว
โอนมาแล้ว
แล้วคุณจ่ายเขาอย่าง
ยัง
ยัง
ติดไปก่อน
ฟรี
รายการที่อะไร